โครงการยกระดับหมอครอบครัวดูแลสุขภาพหญิงตั้งครรภ์เป็นอีกหนึ่งแผนงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยเล็งเห็นความสำคัญเป็นอย่างมากจึงได้มีการจัดตั้งคลินิกเฉพาะทางดูแลและให้บริการคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะซึ่งการฝากครรภ์เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาคุณภาพประชาชนเพื่อให้การดูแลผู้ตั้งครรภ์จนไปถึงกระบวนการคลอดบุตรเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นมารดาและทารกปลอดภัยปราศจากภาวะแทรกซ้อนต่างๆในขณะตั้งครรภ์โดยมีทีมสหวิชาชีพด้านกุมารเวชศาสตร์คอยให้คำแนะนำการดูแลตัวเองขณะตั้งครรภ์ให้คำปรึกษาเปรียบเสมือนคนในครอบครัว ทั้งเรื่องการรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ รวมไปถึงให้คำปรึกษาเรื่องครอบครัวหากมีบางเคส ที่มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวซึ่งดูแลภาพรวมในทุกมิติซึ่งข้อดีของการจัดตั้งโครงการนี้ผู้เข้ารับบริการมีความสะดวกสบายในการเข้ารับบริการไม่ต้องรอคิวนาน รวมไปถึงมีองค์ความรู้ในการดูแลครรภ์เบื้องต้น